เพราะนั้นการฝึกกายให้สงบ กายเราจะสงบนั่งนิ่งตรงได้ มีความอดทนได้ มีความภาคเพียรได้ ก็ด้วยอาศัยใจ เมื่อใจของเราสงบ กายของเราก็ สงบเหมือนกันก็คือนิ่ง ตอนนี้เป็นการฝึก ให้เรานั่งนิ่งๆ เพราะนั้นใจจะนิ่งหรือไม่นิ่ง ไม่รู้ แต่เราบังคับกายของเราให้นิ่งก่อน เพราะโดยปกติคนส่วนมาก ชอบเอากาย ไปเบียดเบียน ทำคนอื่น ก่อความรำคาญให้กับคนอื่น ด้วยความเคยชินหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่ แต่เราจะทำใจของเราให้สงบ ด้วยอุบายในการนั่งให้นิ่งๆยืดตัวให้ตรงๆลองทำดู เราเป็นมนุษย์สามารถที่จะฝึกตนเองได้ สัตว์เดรัจฉานบางตัวบางประเภทบางชนิด เขาก็สามารถที่จะฝึกตนเองได้ตามกำลังสติปัญญาอัตภาพของเขา อย่างที่เราเคยเห็นเขาจับเอา พวกลิงพวกช้าง ปลาโลมา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขามาฝึก นั่นคือความเป็นสัตว์เดรัจฉานเขาก็ยังฝึกได้ เราเป็นมนุษย์ชื่อว่าเป็นสัตว์อันประเสริฐเราต้องฝึก บัดนี้ถ้าเราจะฝึก เราก็ต้องควรเริ่มจากใจของเราให้มันสงบเสียก่อน ใจที่สงบมันจะสงบได้อย่างไร สงบหมายความว่าให้มันนิ่งๆพุทธองค์ก็ทรงแสดงอุบายให้เกิดใจสงบ ก็มีอยู่หลากหลายวิธี คือนิ่งอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง บัดนี้เราจะมาฝึกใจของเรา ให้อยู่กับลมหายใจเข้าออกท่านเรียกว่าการเจริญอานาปานสติให้จำเอาไว้ คือมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออกสติก็คือรู้พร้อมเฉพาะหน้า ขณะนี้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ ขณะนี้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้วินาทีนี้เสี้ยววินาทีนี้ ให้อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ รู้อยู่ที่ลมกระทบ ลมกระทบตรงช่วงไหนช่องจมูกทั้งสอง รูจมูกซ้ายรูจมูกขวา ให้เราเฝ้าอยู่ตรงจุดนั้น ที่เดียว โดยไม่ต้องไป ย้ายถ่ายเทไปที่อื่น ให้อยู่ในจุดจุดเดียว ให้มีอารมณ์อันเดียว มีอารมณ์อันเดียว โดยใช้เรา จะใช้อุบาย ในการที่จะให้เรามีอารมณ์อันเดียว นั่นก็คือให้เราน้อมระลึกนึกถึง พระพุทธเจ้า นึกถึงพระนามของพระพุทธเจ้า โดยใช้คำบริกรรมหรือนึกอยู่ในใจว่า เมื่อเราหายใจออก หายใจเข้า ให้เราบริกรรมกำกับลมหายใจไปด้วย บริกรรมพุทโธพุทโธ โดยหายใจเข้าพุท หายใจออกโธ อยู่ที่ช่องจมูก อยู่ตรงจุดจุดเดียว คำบริกรรม เมื่อเราเสริมเข้าไป บริกรรมเข้าไป โดยยกวิตกวิจารให้มันเกิดขึ้น ให้มันมีขึ้นคือเรากึ่งอยู่กับอารมณ์พุทโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ ไม่ต้องกังวลเรื่องเวลา ไม่ต้องกังวลเรื่องความเจ็บปวดสรีระร่างกาย มันอยากจะขยับหยุดก่อนอยากจะเกาหยุดก่อน เพราะใจเรามันซัดส่ายฟุ้งซ่าน ไม่อยู่กับคำบริกรรมไม่อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก บริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธเอาไว้ นี้เป็นอุบายให้ใจสงบ ให้ใจเป็นสมาธิ เมื่อใจสงบใจเป็นสมาธิร่างกายก็นั่งนิ่งตรงไปโดยอัตโนมัติ วาจาของเราก็สำรวมไปโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นจึงสำคัญที่ใจมาก มันอาจจะเป็นการฝืน อาจจะเป็นการบังคับอาจจะทำให้อึดอัด อาจจะทำให้ทรมานแต่เราใช้ความอดทนนะ อดทน หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ บริกรรมเอาไว้ถ้ามันยังจับลมหายใจไม่ได้ ก็บริกรรมพุทโธ พุทโธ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  บริกรรมพุทโธไปเรื่อยๆ ให้มีอารมณ์เดียวคืออารมณ์ของพุทโธ พุทโธพุทธะแปลว่าผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้รู้ รู้ตัวเอง รู้ขณะปัจจุบัน ตื่นในขณะปัจจุบัน เบิกบานในขณะปัจจุบัน สามองค์ประชุมรวมกันเป็นพุทโธ พุทโธเป็นพระนามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้หมดกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หมดจากกิเลสไกลจากกิเลสความโลภความโกรธความหลง เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ ไม่มีความโลภความโกรธความหลงเพราะพระองค์อยู่ไกลจากกิเลส อยู่ห่างไกลเหมือนกับอยู่ไกลกับกองไฟย่อมไม่เล่าร้อน แต่สัตว์โลกทั้งหลายอยู่ใกล้กองไฟคือความโลภโกรธหลง จิตใจไหลไปตามกระแสของความโลภโกรธหลงจึงเร่าร้อน เราจึงมาบริกรรม ภาวนาพุทโธให้มีอารมณ์เดียว ถึงจะไม่หมดกิเลสแต่เราก็ให้มีที่อยู่ มีที่อาศัยเหมือนกับฝนตกมาเรามีที่อยู่ที่อาศัยเราก็ไม่เปียก แม้แต่ว่ากิเลสความฟุ้งซ่านกำหนัดราคะย้อมจิตย้อมใจของเรามันจะมีอยู่ มันสาดโถมเข้ามาก็จริงอยู่แต่เรามีที่อยู่มีวิหารธรรม คืออานาปานสติ คือมีสติระลึกรู้ดูลมหายใจพุทโธพุทโธพุทโธเอาไว้ ให้เราตั้งอกตั้งใจใส่ใจบริกรรมพุทโธเอาไว้อย่าทิ้งมันคิดออกไปข้างนอกให้มีอารมณ์เดียวคือพุทโธอย่างเดียว มันจะคิดเรื่องอะไรจิตนี้จะคิดเรื่องอะไรก็ช่างมันเถอะ แต่เราจะอยู่กับอารมณ์เดียวคืออารมณ์พุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พุทโธจับพุทโธให้ได้ก่อนจับลมหายใจให้ได้ก่อนในเบื้องต้น เมื่อเราจับตรงนี้ได้กายเราก็จะสงบ วาจาเราก็สงบกายของเราก็เป็นพระ วาจาของเราก็เป็นพระใจของเราก็เป็นพระ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ก่อความรำคาญให้กับผู้อื่น แต่บางคนไม่อยู่กับพุทโธ มันก็หงุดหงิดเดี๋ยวก็หันหน้าหันหลังไปควรกับคนคุยกับคนอื่น นั่นคือวาจาไม่มีศีล กายไม่มีศีลกายก็ไม่เป็นพระ พระละเอียดก็ไม่เกิดขึ้น เพราะทิ้งคำบริกรรมไม่อยู่ในอารมณ์เดียว หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเอาไว้ เราอย่าดื้อต่อคำสอนมอบตัวเป็นศิษย์กับพระวิทยากรแล้ว ถ้าเราดื้อต่อคำสอนแต่จะชื่อว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหากันได้อย่างไร ไหนๆเราก็ได้มาแล้วลองดูสิถือเอาโอกาสอันนี้ เพียงแค่เวลาไม่กี่วัน ยืดตัวขึ้นตรงๆอดทนตั้งใจนะ สิ่งที่เราอดทนสิ่งที่เราตั้งใจสร้างให้เป็นอุปนิสัย สร้างตนเองให้มีความตั้งใจ ถ้าเราสามารถที่ตั้งใจ อดทนได้ในสิ่งที่พาฝึกพาหัดปฏิบัติ การเรียนการศึกษาการงานต่างๆที่เราจะต้องไปทำ ในวันข้างหน้าก็จะเป็นอุปนิสัยให้เราทำได้ แต่ถ้าเราขาดความตั้งใจในขณะนี้ปัจจุบันนี้ มันก็จะเป็นเหตุเป็นอุปนิสัยให้ใจเรานี่ลวนเล ให้ใจเราอ่อนแอให้ใจเราไม่หนักแน่น ในสิ่งที่ทำเพราะมันเคยนิสัย เมื่อก่อนมันเป็นอย่างนั้นบัดนี้เราจะมาฝึก มาหัดมาอดทน ในสิ่งนี้ ก็น่าเห็นใจเพราะว่าเราไม่เคยได้ฝึกฝนอบรมมา มาฝึกมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไร แต่ขอให้เรามีความภาคเพียรความพยายาม ในการที่จะทำความดีมันไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่มีใครเขาว่าหรอก แต่ให้เราพยายามเอาอดทนเอาฝึกเอา เพราะอุปนิสัยแต่ละคนแตกต่างกัน มาไม่เหมือนกัน จริตนิสัยแตกต่างกัน แต่ขอให้เรารักซึ่งการทำความดี รักที่จะเป็นคนดี รักที่จะพัฒนาตน รักที่จะฝึกฝนตนเองนั่น ถ้าใครรู้สึกว่านั่งหลังงอก็ค่อยๆยืดขึ้นยืดขึ้น พุทโธเข้าไว้ อย่าทิ้งพุทโธไม่ต้องคิดสิ่งใดทั้งสิ้น ให้มีอารมณ์เดียวกัน คืออารมณ์พุทโธ นั่งนิ่งๆอดทนเอาจะปวดจะเมื่อย อดทนเอา กายเรายังหนุ่มยังแน่นเป็นหนุ่มเป็นสาว ร่างกายอุดมสมบูรณ์อดเอาทนเอา วัยนี้แหละเป็นวัยที่ควรจะฝึก ควรที่จะอบรมกรรมฐาน ฝึกฝนอบรมจิตใจเพราะธาตุขันธ์อินทรีย์ มันสมบูรณ์แข็งแรง ยืดตัวให้ตรงๆอย่านั่งก้มหน้า ต้องสง่าผ่าเผยเราต้องเป็นคนกล้า อย่าเป็นคนขี้ขลาด อย่าอ่อนแอ เราต้องอดทนต้องเด็ดเดี่ยว ฝึกให้เป็นอุปนิสัยเอาไว้ มิฉะนั้นไปทำอะไรก็จะอ่อนแอไม่หนักแน่น ประกอบอาชีพก็ล้มเหลว ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวก็ไปไม่รอด ถึงจะจบมีการศึกษาสูงก็จริงแต่ขาดความอดทน อ่อนแอใช้ไม่ได้ เหมือนไม้ที่มันไม่มีแก่น ไปทำเสาบ้านเสาเรือนมันก็ไม่มั่นคง จิตใจที่คนไม่มีแก่น คือความอดทนคือสัจจะ มันก็จะทำให้ ไม่เกิดผลประโยชน์ มากเท่าที่ควร มีแต่จะก่อความรำคาญ มีแต่จะก่อปัญหา ให้เกิดขึ้นมีในสังคม เราก็จะนำตนไป ประสบกับความเดือดร้อน ในภายหลังตอนนี้เราฝึกเป็นโอกาสดีของเรา ที่เราจะได้ฝึกได้อบรม บ่มจิตบ่มใจของเรา บ่มใจของเราให้ประเสริฐบ่มใจของเราให้เป็นพระ บ่มใจของเราให้มีศีล ให้มีสมาธิก็คือความตั้งมั่น ให้มีปัญญาอดเอาทนเอานะ จะปวดเด็บชาช่างมันเถอะ เราไม่ต้องกลัว ที่มันกลัวก็เพราะมันกลัวตาย แต่ไม่มีใครหรอกที่จะนั่งสมาธิตายที่นี่ไม่มี รับรองได้ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะตายไม่ตาย มันง่วงก็บริกรรมพุทโธให้ทีๆยืดตัวตั้งตัวตั้งตนใหม่ ตั้งใจใหม่ นิ่งๆหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พุทโธ พุทโธ นิ่งอยู่กับพุทโธ จิตที่คิดออกไปให้กลับมา กลับมา สู่ร่างกายนี้ กลับมาอยู่กับลมหายใจความสุขอยู่ที่นี่ จะวิ่งไปหาความสุขที่ไหน แต่ก่อนจะได้ความสุขนั้นมา เราจะต้องทวนกระแสของความทุกข์ที่อยู่ในกาย นิ่งๆไม่ต้องกลัว ทุกขเวทนามันกลัวสมาธิ ถ้าเราใจทำใจให้สงบ ฝึกใจให้เป็นสมาธินิ่งอยู่กับอารมณ์เดียวคือพุทโธ ทุกขเวทนาที่ปวดเจ็บเมื่อย มันก็จะหายไป มีสภาวะเบาเบาเบาเหมือนลอยอยู่บนท่ามกลางนภาอากาศ สุขนี้เป็นสุขละเอียด เป็นสุขภายใน เมื่อใจได้รับความสุข โดยที่เราได้ฝึกฝนอบรม บริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธอยู่กับลมหายใจ เราจะเกิดปีติความอิ่มอกอิ่มใจขึ้นมา เกิดเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมา ให้โอกาสตนเองนะ อดทนเอา อดทนเอา นิ่งๆฝึกให้กายนิ่งก่อน แล้วเราจะเห็นลมหายใจชัดเจนเข้าออกเข้าออก เมื่อเห็นลมหายใจชัดเจน ใจเราจะเกาะอยู่กับลมที่กระทบ จับความรู้สึกตรงนั้น ให้เป็นอารมณ์เดียว คืออารมณ์ของพุทโธ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จิตใจจะสว่างไสว สว่างภายใน ใจมันสว่าง ใจมันนิ่ง ใจมันสงบ ถึงจะปวดจะเหน็บจะชาอยู่ มันก็อยู่ภายนอก แต่ภายในใจมีวิหารธรรม อยู่ในวิหารธรรม อยู่กับอารมณ์กรรมฐาน เธอไม่ต้องกลัวความกลัว มันเป็นมารร้าย เป็นอุปสรรคขวางกั้น ไม่ให้เราประสบความสำเร็จ สังเกตไหมชีวิตที่ผ่านมา เรามีแต่ความกลัวจะทำอะไรก็กลัว จะแข่งกีฬาก็กลัวแพ้ จะเรียนหนังสือก็กลัวเรียนไม่จบ จะทำอะไรอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีงาม เราก็กลัว แต่ เวลาเราคิดจะทำชั่วพูดชั่ว มันไม่เคยกลัวเลย ไม่เคยกลัวขี่มอเตอร์ไซค์เร็วๆมีใครกลัวตายไหม ไม่กลัว ดื่มเหล้าเมาสุรา เสพยาเสพติดมันกลัวไหมไม่กลัว กิเลสมันเป็นอย่างนั้น ดื้อจนเคยนิสัย พอมาฝึกหัดปฏิบัติยังดื้ออีกต่อไปมันก็จะดื้อถ้าไม่ละ ถ้าไม่เลิก มันจะดื้อต่อศีลต่อธรรม ดื้อต่อความถูกต้อง ต่อไปก็จะทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง เบียดเบียนคนอื่นเอาแต่อกแต่ใจตัวเอง แล้วเธอจะได้รับความลำบากถ้าไม่ยอมฝึกตอนนี้นะ แก้ปัญหาต้องแก้ที่นี่แก้ที่ใจของเรา ให้ใจของเรามีศีลให้ใจของเรามีธรรมะ ถ้าเรามีความอดทนเป็นพื้นฐานของจิต ทำอะไรอะไรที่เป็นกุศลมันก็สำเร็จ จะประกอบอาชีพที่ดีที่ถูกที่ต้องมันก็ทำได้ ท่านเรียกว่าคนที่มีสาระทำอะไรก็เป็นสาระ การที่จะไปทำในสิ่งที่ไม่เป็นสาระมันทำไม่ได้ เกิดความละอายใจ อดเอาทนเอานะ อีกนิดหนึ่งเราจะให้พักละ โอกาสสุดท้ายชีวิตของเรานะ ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้เข้ามาอบรม ที่เรามาเข้ามาฝึกฝนอบรมกรรมฐาน จากที่นี่ไปแล้วก็ไม่แน่ใจว่า เราจะได้มีโอกาสได้ฝึกต่อไหม การทำเช่นนี้ถึงเวลาจะน้อยนิด แต่มันก็เป็นการเปลี่ยนชีวิตทิศทางของเรา เบี่ยงเบน ทิศทางของเราตรงต่อมรรคผลนิพพานเลยทีเดียว ตรงต่อความพ้นทุกข์ ให้ถึงบรมสุขได้ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ชีวิตของเราก็ไม่มีใครรู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ แต่ถึงอย่างไรตอนนี้ ให้เราตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท ตั้งตนอยู่ในธรรม เอาช่วงสุดท้ายแล้ว ยืดตัวขึ้นตรงๆนะตั้งใจทำใจ ยิ้มยิ้ม ทำหน้าให้ยิ้มยิ้มถึงจะทุกข์ปวดเหน็บชาอย่างไรก็ยิ้มเอาไว้ ยิ้มสู้กับความลำบาก ยิ้มสู้กับความทุกข์เราจะชนะมัน แต่ถ้าเราทำหน้าตา เบี้ยวบูดเยเก๋ นั่นคือเรายอมแพ้ตัวเอง ยอมแพ้ต่อความเจ็บปวดเมื่อยล้า เราเป็นคนอ่อนแอเราจะไม่อ่อนแอ แต่เราจะอ่อนโยนด้วยความเข้มแข็ง การได้เราอดทนมาฝึกฝนอย่างนี้ ชื่อว่าเรากำลังทำความเจริญให้กับชีวิตของเรา อย่าเพิ่งลืมตานะ ต่อไป เอาใจไปรับรู้ความรู้สึกที่มือขวาเราจะยกมือขวาไปวางบนเข่าขวายกไป วาง มือซ้ายยกไป วางที่เข่าซ้าย ยืดตั้งกายตรงยกมือทั้งสองข้างประนมมือระหว่างอก แผ่เมตตาจิต โดยบุญกุศลในการฝึกอบรมสมาธิภาวนานี้ ขอแผ่ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรผู้มีบุญคุณทั้งหลาย ได้มีส่วนในบุญในกุศล บุญใดกุศลใดจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า ยินดีในการฝึกตนอบรมตน ให้มีความอดทนให้มีความภาคเพียร ให้มีสัจจะกับตัวเอง เพื่อที่จะก่อ ผลให้เกิดประโยชน์อันยิ่งใหญ่สูงสุดในวันข้างหน้า จะทำสิ่งใดการใดที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์ ก็ให้สิ่งนั้นการนั้นจงประสบความสำเร็จ จงประสบความสำเร็จจงประสบความสำเร็จโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุค่อยๆน้อมไหว้หนึ่งครั้งแล้วก็รดมือวางบนเข่าทั้งสอง เสร็จแล้วก็ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆเอามือทั้งสองข้างกดเข่าแล้วก็ก้มศีรษะลงให้จรดพื้น ก้ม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 ลงไปให้จรดพื้นหายใจเบายาวลึกเข้าไปก่อนก้มลงไปให้หน้าผากจรดพื้น ลงไปอีกก้มลงไปอีกให้หน้าผากจรดพื้น เอาค่อยๆเงยขึ้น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  ตั้งตรงเอาอีกรอบหนึ่งกด ก้ม ก้มก้มลงไปให้หน้าผากจรดพื้น หายใจเบายาวลึกก้มลงไป เอาค่อยๆเงยขึ้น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 ตั้งตรง บันลังก์แรกอาจจะ ทรมานแต่เราก็สามารถทำได้ เป็นเวลา40นาที ถือว่าเก่งเลยทีเดียวนะ มีความต่อไปสลับเปลี่ยนขา เปลี่ยน เท้าซ้ายขึ้นมา วางบนเท้าขวา ยืดตัวให้ตรงมือวางไว้ที่หัวเข่า แล้วก็กดก้มก้มลงก้มลงก้มลง ก้มให้หน้าผากจรดพื้น หายใจเบายาวลึกเข้าออกเงยขึ้น ลองบีบดูที่มัน หายชายัง หายปวดแล้วยัง มันกระโดดออกตรงไหนอนุญาตให้เหยียดเท้า ไปทางนู้นก็แล้วกัน ถ้าแยงมุมไปทางนู้นเหยียดเท้าไปอึบอึบอึบ เหยียดเท้าเหยียดเท้านั่งตัวตรงๆ ยืดตัวตรงๆต่อไปยกมือสองข้างไปแตะที่ฝ่าเท้าทั้งสองยกไปจับ ก้มศีรษะลงก้มลงก้มก้มก้มถึงไหม แสดงว่าเราขายาว <laughs> เอามือวางไว้ที่หัวเข่า เอากำกำปั้นแล้วก็ทุบเบาๆทุบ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  เข่าเอ้ยต่อไปจะปวดมากนะเข่า นวดบีบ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  เมื่อยไหลไหม นั่งเมื่อกี้เมื่อยไหมเมื่อยไหลไหม รู้สึกปวดไหลไหม ไปแบกอะไรมา อ้าวเอาเท้ากลับคืนมา ต่อไปเคลื่อน ตัวของเรา ไปมุมด้าน ซ้ายมือ เดี๋ยว คือออกมานั่งตรงล็อกเนี่ย ลงนั่งตรงล็อกนี้ ทั้งหมดยืนดีกว่า ทั้งหมดยืน อย่าเหยียบเบาะนะครับยืนด้านซ้ายของเบาะดูสิ ด้านซ้ายของเบาะ ยืน แล้วเอามือแตะไหล่คนข้างหลัง แตะไหล่คนข้างหน้า ขยับขึ้นมาแตะไหล่ข้างหน้า แตะไหล่ข้างหน้า